เดียว
ไอ้เวร สรุปแล้วเราเนี่ยแหละเป็นคนมาจุดไฟให้แม่ง
เออเชี่ยลวง
ผมเดี๋ยวผมเอาสีม่วง
มันน่ะไม่เอาไฟมาสักอันเลย
ผมขอสี
พวกมันอ่ะ ขอญาตโกรธ
ขออนุญาตเกิด
ไอ้เวร
รอเรือ รอเรือกระดกลิ้น
นี่คนนี้คนนี้ แล้วจะมาบอกให้เราช่วยจุดไฟอีกไอ้เวร มันไม่เอาฤาษีหาอะไรแบบนี่นี่วางอยู่ข้างล่าง
โอเค thank you โอ้ได้เยอะ
เอ้ยมันทิ้งเพชรไว้งั้นก็เก็บ
ขอบคุณมากครับผม
ให้มันเป็นสีชมพู
เตรียมอาหารไว้อีกแล้ว
อาหารไม่พอ ตกปลาแล้วไอ้นั่งรอสัตว์ย่างปลารอ
ขนาดคนเยอะยังวุ่นวายเลย
เออวุ่นวายจริง
คุยโทรศัพท์อยู่แม่งเสียงดังไม่หายเลย
อะไรอะไร
อะไรอะไรอะไร
ฝาโอเขียวเขียวอ๋อสีแดงก็จะแตกแล้
ไอ้เวร
ตอนหลังจะ
ว
เออโอ้โหชิบหาย
รับเพื่อนผมเข้ามาละเพื่อนผม ครับผม ขอบคุณมากขอบคุณมาก เออฮัลโหลฮัลโหล เข้า Discord ไหมเข้า Discord พวกผมไหม
เปิบ
อ๋ออยู่ Discord กันอยู่แล้วครับโทษทีครับ
อ๋อครับผมโอเค
พอดีไม่ค่อยสะดวกเลยฮะ
ได้ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับขอโทษด้วยครับ
น้องแมวน่ารักอ่ะ
สีเสียเงินเสียเงิน
สีอะไร สีเงินเดียวนะ
โอ้ย ช่วยพวกผมเยอะมากเลย เกรงใจจัง
มึงพูดเกรงใจจังแต่ว่าของกูไปหมดแล้วนะ
<laughs>
บอกเกรงใจจัง กูควรจะพูดกับมันยังไงดี
กูไม่รู้ดิ
เออให้ไปหมดเลย
อันนี้เพื่อนอีกคนไปแล้วนะ
AFK ครับ
เฮ้ยโหขึ้นมาตุ้มเลย
อุ้ย ตัวถัง
เฮ้ยผมขอโทษเขามุดมาตอนผมตีพอดี
นานี
เวลาให้ผมเข้าใจ
้
เป็นทุกคนนะครับเรื่องปกติ
ขึ้นมาปุ๊บปาบ อันนี้พากันได้
เออพากันได้
แม่งพุ่นบูแม่งพร้อมถังอะไอ้ตีไปแล้วปั๊ม
บุ้ม
เกิดเป็นโกโก้ครับ
หายอ่ะ
ได้สีชมพูเลยเชี่ย ตายเพราะ
เออ
นี่เลย
ตายเพราะโดน
ผมขอโทษผมมุดมาตอนผมตีพอดีเลย
พีเค
ไม่เป็นไรครับ
ผมขอไปขึ้นเรือก่อนนะเดี๋ยวผมมา
ครับผม
จะตีอีกรอบอ่ะ อ๋อจะตีอีกรอบอ่ะครับ
ใช่ใช่ครับเพื่อนผมจะตีอีกรอบ
จัดไป ไม่หมดไม่เลิก
มันก็ได้มันก็ทำไปเยอะไงเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ตะเกียง
เออ
แต่ตะเกียงมันต้องตี200ตัวเราต้องตีประมาณ5 รอบ
อืม
ถ้าเกิดว่าถ้าตีเราก็ตีกัน3-4
จะอยู่ตีรอบไหมครับผม
เที่ยวเออ
จะอยู่ตีรอบไหมครับจะอยู่ตีรอบไหมเอ่ย
ได้ครับได้
ได้ครับ
ผมจะทำตะเกียงด้วยไง มันตะเกียงมันต้องตีอ่ะมันต้องตี400ตัว
อุ้ย ดังเปี้ย
เฮ้ยสีม่วงสีม่วง
เดี๋ยวไปหยิบให้ เอ้ยถึงว่าอยู่โน่นไอ้สัตว์เลย
ไอ้โอ๊ตมันหลับคา stream เหรอวะ
ไม่รู้มัน
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ๊ตหลับแล้ว
นี่หลับเวลาเนี่ยนะ
คุยโทรศัพท์อยู่ไอ้สัส
ไอ้โอ๊ตหลับคา stream
<laughs>
กูคุยโทรศัพท์อยู่
เดี๋ยวหลับ
ตอบแชทไปอยู่
ไอ้เหี้ยแล้วก้มแบบนิ่งเลยแบบนึกว่าหลับ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
นิ่งเลย
คอนเทนต์เวลา
นิ่งสลาย
คอนเทนต์เวลาหลับ
นิ่ง
เบื่องานเจอ
หลับตอนเพื่อนกำลังจะบวก อย่างเอา
นิ่ง
เฮ้ยสีแดง
อ้าวทำไมมันเจมมันโดนขายวะ
เออโดนจิมขายเฉย
แสดงว่าไอเจมที่เราลืมไว้แน่เลยอ๋อเขาไม่ขายไง
เออ
มันเป็นของเราอ่ะถ้าเกิดเขาขายให้ก็ถ้าเกิดขายให้เราเนี่ย เราก็ไม่ต้องเก็บดิ
<laughs>
เออ เราจะเก็บทำไมอ่ะ
เพราะกูเป็นคนถือพวกเจมด้วยไง
เออไม่เราเป็นคนเปิดเราเป็นคนเปิดที่นี่ตังค์อาจจะเข้าเราหมดเลย
ใช่เหรอ อ๋อ
เออ
จริงเลยเนี่ย
เออ มันก็แบ่งคนละ
เออ
ไม่ใช่ว่ามันแบ่งทุกคนเหรอวะ
ครึ่งไง
มันแบ่งทุกคนไงก็คนละครึ่งไง
เออคนละครึ่งโอ้โปรโมชั่นใหม่ของลุงตู่ชอบจัง
เออ ก็ดีก็ถือว่าดีเราไม่ต้องขายเองก็ถึงบอกไงให้แม่งไปดีกว่า ตอนแรกกะว่าจะไม่เอาตังค์ไม่ได้ตังค์เฉย
ไม่ตังมาน้อยเอาของขายมันได้ดีกว่า
เออ แล้วก็ได้ชุดก็โอเคแล้วตอนเนี้ย
ว้าวตังมาเรื่อยๆเลย
โอเคไหม เนี่ยเออมันแบ่งจากการเป็นเพื่อนกันเว้ยเป็นพรรคเดียวกัน
พันธมิตร
เออดีว่ะดีว่ะ
เขาลืมเปลี่ยนเพลงออกก่อน
อันธมิตรหนวดขาว
สีแดงว่ะ
อะไรนะกัน
อันธมิตรหนวดขาว
เออ พันธมิตรลุงตู่ มินเนี่ยน
คนละครึ่ง
ข้างบนไม่หากระสุนนะครับผมอยากใช้ก็ได้ใช้ได้เลย
ครับผม
เดี๋ยวผมทำอันนี้ไฟใกล้เสร็จแล้ว
ครับ ไม่ต้องรีบครับเรื่อย
ฮะ
ๆดีดีให้เขาขายไป
อย่า
ชอบชอบชอบ
ตึงสีอะไรต่อ
มันมีกี่เวฟก็ไม่รู้นะ
เออไม่ได้นับด้วย อยู่ข้างนอกนี่สีอะไร เฮ้ยผีระเบิดไอ้สัส ระวังผีระเบิดนะครับอยู่หน้าประตูแล้ว ไม่ใช่สีแดง
เฮ้ย ผีระเบิดมันยิงไม่ได้ด้วย
ก็ต้องใส่แสงก่อนถ้างั้น
เออ
สีอะไรเมื่อกี้น้ำเงินใช่ไหม
มัน
โอเค จัดการให้ละ
โอ้ยยิงไม่โดน
ระวังระเบิดกูไล่ออกกูล่าออกมาข้างนอกแล้ว
เฮ้ยระเบิดติดอยู่ เอาซึม ซึม
ไม่ซึมเลย
ระเบิดไปแล้ว เนี่ยเขาขายให้เราเอ้ยสบายดีว่ะ
เออแล้วก็ดี ดีมาก
เจ๋งเจ๋ง ตรงนี้ให้แม่งหมดเลย
ๆเออให้หมดอยู่แล้ว <laughs> แล้วไม่ต้องขายอีก
ไปขายเอง แต่ว่าถ้าไอหาไอบ้านนี้แม่งเอาธงออกก็เจ๊งอะ
แต่ว่าเขายัง มิดสัมผัสทำไมเติร์ดอยู่
เดี๋ยวก็รู้ไอพวกเด็กเวรนี่มันจะยังไง ไม่มี ไม่มีคนดีในหมู่เด็กเวร
อ๋อ
ไม่มีไฟไม่มีไฟ
หาสีขาวก่อนเอาสีขาวฮะ
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมกำลังไปผมกำลังไป
สีชมพูหน่อยครับ สีเขียวอะ โอ๊ยจะตายจะตายกินข้าวก่อน
ไอเวรพวกนี้แม่งฟันหลังเลยเนี่ยเปรต
หมดยัง โอ้ yes มาเรื่อยๆเลย
ดีดีดีทำ quest
ไอตัวตะเกียงใกล้พัง
เอ้ยสีขาวสีขาว
มีเสียงพูมาว่ะ
เก็บมาละ
เยี่ยม
สีฟ้าสีฟ้าที
ใช่หยิบ เดี๋ยวค่อยหยิบสีฟ้าแล้ว
สีเขียวด้วย
โอเค สีเขียวให้ละ สีขาวอ่ะ
ถือสีเขียวมา
ถือสีเขียวมาแล้วเอาก็เดี๋ยวเขาหยิบสีขาวให้
ไม่ผมถือสีเขียวมา
หยิบสีเขียวมาแล้วไง
ก็บอกว่าผมถือสีเขียวมาเมื่อกี้
เอาเลย
เออ
งั้นเปลี่ยนเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเว็บเลย
เปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนมาแล้ว
สีอะไรดีวะ รอ
ตอนนี้น่าจะสีม่วงมั้ง ไม่ก็สีชมพูอ่ะ
เดี๋ยวรอดูมันเกิด สีชมพูสีชมพู
เทคมาละ
มีสีอื่นไหม
โอ้ยระเบิด
ถอยถอยถอย ตัวกล่องมาตัวระเบิดมาโอ้ยถังสามถัง
มีระเบิดนะมีระเบิดนะ
โอเคครับโอเค
ระเบิดสามถังวิ่ง
ถังใหญ่นะ ถังใหญ่เลยนะ ถังสตองโฮอ่ะ
ผมไม่มีไฟสีชมพูอะ ไม่ได้เอามา
รอแป๊บ
เฮ้ย โอ้เชียดเชียดอ้าวปิวเลย
กูเพิ่งเดิน
กูถึงกับอันล็อกเลยเชียด
มันล็อกทุกอย่างเลย
เออ
กูเพิ่งเดินเข้ามา
ปิ้วตูมตูมตูม กูตายเลยไม่ใครช่วยให้กูเลยลาก่อน
เพื่อนกำลังเดินขึ้นมาแต่ตู้ม
กินเบียร์ไหมเพื่อน
รีบทำ
เฮ้ย
รีบทำเราจะได้รีบๆเสร็จ หมด quest สักที
Yeah.
เฮ้ยพี่กอเศร้าไปดูดิการ
ฮะก็เข้า
เออพี่กอเขาเศร้าอยู่แล้วเนี่ย
ก็เศร้าตลอด ทำไมเขาไม่ฉีดยาให้แล้วเหรอ
เออฉีดยา
ไม่เออมันบอกว่ามันไม่ได้คุยกันละ
ว่าอยู่
ก๊อตบอกว่าแยกย้ายกันไปแล้ว
ไม่เห็นลงรูปเลย
เอ้ยเล่นได้บายกันไหมครับเพื่อนผมฝากครับ
ได้เลยนะมันถามเลยนะ
อะไรนะครับอีกรอบหนึ่งเฮ้ย
อะไรนะครับ
เล่นได้บายเดย์ไลท์กันหรือเปล่าเพื่อนผมฝากครับ
ทางหลังไอ้ปื้ม
โอ๊ยกูตาย
นี่ไง
อ๋อไอ้ปื้ม
มันถามอะไรเล่นเดดบายเนี่ย
เออกูได้ยินเหมือนกันแต่ตอนมึง
เสือกมาถามอะไรตอน
จะถามมันระเบิดไม่มาหลังเลยชัด
ถามไม่เป็นเรื่องนะเนี่ย
สีใช่สีแดงไอ้สัส ชนแก้วโอ้ย
มันสามรอบติดหลบยังไงเนี่ย
สีขาวอยู่ที่ไหนเรารู้บ้างไหมว่าเขาอยู่ที่ไหน
บอลแล้วบอลแล้วบอลแล้ว
บอลแล้วบอลแล้วครับบอลแล้ว
บอลแล้วครับบอลแล้วบอลแล้ว
เอาเลยเดี๋ยวผมเอาถัง
บอลแล้ว
TNT ไประวังนะ
ครับผม มาแล้ว วิ่งวิ่ง
ไม่เขายังไม่ได้วางถัง TNT
กูต้องรออยู่ไว้นะ
แถวนี้ครับ
โอ้ ลากไปอยู่
ไม่ต้องไปยิงสู้มันเลย
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเหลือเกิน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว บอสจะถึงแล้วบอสจะถึงแล้วฮัลโหลบอสจะถึงแล้ว
ครับผมโอเคโอเค
โอ้ยหน้านี้
อ้วน ไอ้อ้วน
ไอ้ต้นมันไม่ว่าเอาวันเนี้ย มันก็คงว่าแหละมันก็คงไม่สนใจ ต้นมันว่าปะเนี่ย
เออแต่กูไม่สนใจ
ผมไม่เข้าใจ
อ๋อ
ยิงปืนใหญ่ไหนปื้ม
ยิงเลยครับ ผมนั่งรอ
ไอ้คอปมันอยู่ตรงนี้
โอเค
มันมีปืนแค่สองกระบอกจะให้ทำไง
เอาเปิดไรเฟิลยิงก็ได้เพื่อน
โอ้โหสะกิดเหรอ
เฮ้ยสกิลมันก็ยังทำ damage ป่ะวะ
เสียเวลา นี่ผมใช้นี่เลย ไป ไป ไป
งั้นมา reload กระสุนให้ผมหน่อยก็ได้
เอาผมยิงเอง
สาบบัง จะได้พอ มาจัดมารัวๆ
หมดแล้วลูกหมดแล้ว
เออพูดหมดแล้วอ่ะ
หมดยังหมดแล้วนะเดี๋ยวเติมให้
ลูกเราก็หมดแล้ว
เมื่อกี้มีลูกไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยลูกอยู่ในถังอะ
กูใช้ไอ้ตุ้มๆหมุนๆนะ
มา ไปยิงไป
เอ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอมันรอมาตรงท่าเรือก่อน
รอก่อนรอก่อน พี่เดินกลับมาแล้ว
ใช้ลูกสีแม่ง
เฮ้ยระวังโดนเขาไอ้เหี้ย
ไฟอ่ะ ตายยากแต่เย็นไว้ไอเวีย
กระสุนหมดแล้ว
มีอะไรยัดให้หมด แม่งลงน้ำไอ้เหี้ย
ช่วยเรือเรือเขาเดียว
อ๋อเพื่อนโดนยิง
กระสุนหมดแล้ว
กระสุนหมดแล้วครับ เดี๋ยวช่วยยิงเลย
มา มีเหลือนิดเดียวนิดเดียว ส่วนพวกของความ มีพวกเช็ค
ไม่คอประเบิดอะมายิงใส่ปืนเอาง่ายกว่า
หลับ
เออมันแรงกว่า
ตายแล้วเย
ตาย้แล้ว
ตายแล้ว
ตีอีกรอบหนึ่งคนตีอีกคน
ได้ครับ
ตีอีกรอบหนึ่งกระสุนไม่น่าพอ
กระสุนไม่พอแล้วครับไม่มีแล้ว
ใช่ใช่ไม่หมดเกลี้ยงเลย
ไปเราไปเปิดประตู
ไปเปิดกันบ้างไอ้หนูหนู
แล้ว
วิ่งอยู่
ทำพิธีเร็วทำพิธีเปิดเพลงก่อน
ซาบูซาบูเหอะ
จัดไป
เล่นเพลงเล่นเพลงต้องเล่นเพลง เป็นประธานในพิธีนะครับเล่นเพลงหน่อยครับเล่นเพลงหน่อย เล่นเพลงทีครับ
ไปเลยครับ
มาครับพร้อมกัน ไปพร้อมกัน จะเปิดแล้วนะครับจะเปิดแล้วนะครับ
ฟาด
จะเปิดแล้วนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน Let's go let's go
เออผมกลัวถัง gunpowder ระเบิดจริงจังเลย
แย่ไว้หมดแล้วแหละบอกตรง
แล้วเราขโมยกล่องที่มีเพชร3 เม็ดแล้วอะ
ไอ้กล่องที่มันอยากได้นะ
เออไม่
เอากล่อง Reaper ไหมครับเอากล่อง
อันนั้นไม่กล่องหนึ่งอาเทนาเลย
Reaper ไหมเอาพวก stronghold พวกนี้
ผมขโมยไปกล่องแบบ3 กล่องไอ้ที่มันมีเพชรอยู่ข้างใน3 เม็ด
อ๋อ
อือหือ เอาวางไว้ข้างนอกก่อนแล้วกันทั้งนั้นนะ
เดี๋ยวผมเอาขึ้นเรือแล้ว
<laughs> เอาที่คุณสบายใจ
ยังไงก็ได้แต่ผมจะเอากล่องแต่กล่องเนี้ยกล่องเดียวเลยที่เก็บของได้
Yes sir เดี๋ยวไว้ข้างนอก
เราไม่เอากล่อง Reaper แน่นอนไม่เอาแน่นอน
เนี่ยวางไว้ข้างนอก
เพราะว่า Reaper มันเสียเวลาไปเอา
เอาอะไรไหมครับเอาอะไรไหม
ยังครับ
เสียเวลาไปครับ
ไม่เอาไม่เอาเลยเหรอ
เอาอะไรแบบเปิดเขาใส่บอกว่าเอาอะไรแบบ
เออแบ่งแบ่งอะไรให้ไหม
เหลือแบ่งมาให้ดีกว่าไม่เอากล่อง Reaper อย่างเดียวเลย
เออโอเคครับผมคุยกับเพื่อนมา
เพราะมันไกล
เออมันไกลเสียเวลา
เสียเวลานอนจริง
เออ Reaper เป็นกล่องเดียวที่เสียเวลาที่สุดละ
แต่ได้ตังค์เยอะนะ
มันได้เพชรมันไม่ได้ตังค์
ๆได้เป็นเพจเครดิตมา
แต่เราขโมยกล่องไปแล้วอ่ะ มันจะแบ่งอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่เราขโมยกล่องไปแล้วกล่องหนึ่งอ่ะ
เอาของที่มันอยากได้ไว้นะ
เขาเลยแล้วขโมยเขาเรียกว่าของ อยากได้ก็เอาไป ก็ไม่ได้มีใครอะไรอยู่แล้ว
เออ
เนี่ยเอาพวกนี้ไปเลยก็ได้พวกนี้ไปเลยก็ได้
เขาไม่ได้ถือว่าขโมย
อะไรครับเอาไหนครับ
อะไรนะทุกทั้งหมดเนี่ยเอาไปเลยก็ได้ครับเพื่อนผมจะเอาแค่นี่ริปอาเทนาริปเปอร์
อ๋อเอาแค่อาร์เจน่ากับริปเปอร์
เพื่อนผมจะเอาแค่นั้น
โอเคครับ
อืมงั้นที่เหลือแล้วก็
เขาบอกว่า ให้เอาไปหมดเลย
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เย่ได้ชุดแล้ว
เย้
เย่
พวกพี่ๆจะเอาไอ้
สาม
gunpowder กับ stronghold ไหมฮะ
ไม่ครับไม่เอาครับ
เขาไม่เอาเหรอ
เอาอะไรนะมันเอาอะไร
ไม่เอาครับ การ power กับ stronghold
สตองโฮเอาเปล่า
Gunpowder stronghold นะ
เราไม่เอา
อ๋อไม่เอาเราไม่ได้ระเบิดเรือใคร
ไม่เอาครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
เอาเลยครับถังระเบิดไม่ถนัดครับ
เอาอะไรเพิ่มไหม
ไม่แล้วครับ